สวัสดีครับ ผมช่างอัฐวาซาบินะครับวันนี้ก็อยู่กับเรือน 110i นะครับ อันนี้ลูกค้าของผมนะครับ ขอซื้อขาดไปเลยนะครับ ซื้อขาดนะครับ ไม่สับนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำ จัดส่ง
ให้ขึ้นไปดู
ไม่ไปคุยหรอ จะมาค้นเรือนแล้วก็มาตอบคำถามนะครับสำหรับคนที่ ถามเข้ามานะครับ เกี่ยวกับเรือนตัวเก่านะครับ110 125เดี๋ยวผมให้มาดูก่อน นะครับ110 125แตกต่างกันอย่างไรนะครับ ปึ๊บ สองตัวนี้นะครับรูปทรงจะคล้ายคลึงกันนะครับ ฝั่งขวามือนะครับที่ผมพอกไว้แล้วเป็นเรือนของ 110i ฝั่งซ้ายมือเป็นของ 125i ไฟเลี้ยวบังลมนะครับเป็นตัวเก่า S3 ทั้งคู่ <coughs> ก็ ใส่ด้วยกันได้ไหมนะครับใส่ด้วยกันได้นะครับแมปทุกอย่างค่า TP อะไรทุกอย่างตรงเหมือนกันนะครับมันจะต่างกัน ต่างกันเยอะนะครับต่างกันเยอะอยู่นะครับในเรื่องจุดของต่างๆนะครับในเรื่องของตำแหน่งตั้ง ปีกผีเสื้อของ 125 จะอยู่ตรงนี้ของ 110 จะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ถามว่าใส่ด้วยกันได้ไหมใส่ด้วยกันได้สายคันเร่งทุกอย่างตรงนะครับแค่ขายึดสายคันเร่งจะใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับนี่ เดี๋ยวใส่ของ 110 ให้ดูก่อนเด้อครับนี่ อยู่ตำแหน่งองศาเดียวกันนะครับใส่ด้วยกันได้นะครับยึดสายคันเร่งมันก็โค้งมาด้านล่างเหมือนกันนะครับเปิดใบเหมือนกันแต่ถ้าเราเอาขาตัวเนี้ย ไปใส่กับของ 125 มันใส่ไม่ได้นะครับรูไม่ตรงนะครับรูไม่ตรงกันนะครับ ถ้าจะใส่เรือน110ของ 125 เอาไปใส่ S3 ของ 110 ก็ใส่ขาคันเร่งของ 125 ด้วยนะครับ แล้วก็ใบเรือนก็มีขนาดที่ความหนาไม่เท่ากันนะครับของ ตัวนี้จะหนา 1.2 ของตัวนี้จะหนา 1 มิลนะครับของ 125 โอเคนะ คลิปยาว มา เดี๋ยวผมพามาคว้านกันอันนี้ลูกค้าซื้อขาดไปนะครับ ค่อนข้างที่จะหายากนะครับผมเองก็มีบางช่วงนะครับที่จะมีให้ซื้อขาดนะครับส่วนมากต้องส่งมาทำ ซื้อขาดหรือสับผมจะมีแค่บางช่วงนะครับที่ ได้มา ในที่ ไม่สูงมากนะครับในราคาที่ไม่สูงมากนะครับ เพราะว่าบางทีมันสูงแล้วก็ไปต่อไม่ได้นะครับ ไปต่อไม่ได้ก็ไม่ได้เอามานะครับ ลูกค้าจะไปหามาเองมาให้ คว้านก็ได้นะครับง่ายกว่านะครับ ผมก็ไม่อยากเอามาหรอกเพราะเดี๋ยวก็ว่าแพงเดี๋ยวก็ว่าอย่างงู้นงี้นะครับ เพราะว่าบางทีมันได้มาสูงอะครับเราก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับ ได้มาสูง ทำได้มาต่ำผมก็ไม่มีปัญหานะครับมา เดี๋ยวจะพามาคว้านกันเลยนะครับว่าผมตั้งศูนย์ยังไงทำแบบไหนนะครับ สำหรับใครที่อยากไปทำตามก็ได้นะครับแต่ถ้าคว้านเสียจะมาโทษผมไม่ได้นะครับเรือนพวกนี้ชอบมีปัญหานะครับพยายามคว้านให้ดีๆนะครับกินเยอะก็ไม่ได้อีกต่างหาก นะครับจู้จี้จุกจิกนะ ไม่ค่อยมีใครอยากทำหรอกนะครับเรือนปุ๊บผมก็จะมีปอกเหล็กแบบนี้นะครับปอกนะครับก็เป็น เหล็กทั่วไปอะครับเหล็กแป๊บแล้วก็มาตัดผ่าอย่างนี้นะครับให้มันใส่กับตัวนี้ได้แค่นี้เองนะครับ เนี่ยให้มันใส่กับปากเรือนได้นะครับ นี่แค่นี้นะครับให้มันใส่ได้ พอมันใส่ได้เราก็จะจับเพียวๆใส่อย่างนี้เลยนะครับ สำคัญหัวเครื่องกลึงทุกอย่างต้องแน่นนะครับต้องแน่นนิ่งนะ ไม่ใช่แบบยังไงก็ได้นะครับไม่ใช่ยังไงก็ได้นะ เครื่องกลึงก็ต้องดีด้วย ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคจับยึดไว้ ตึงๆมือนิดนึงนะครับ ไม่ต้องถือว่าตึงมากนะครับยึดไว้ ตึงๆนิดเดียวนะครับให้มันขยับได้เราสามารถเคาะได้ โอเค ต่อไปก็ผมจะใช้ยันศูนย์นะครับ ยันศูนย์ขั้นตอนต่อไปยันศูนย์ ปึ๊บ ยันศูนย์เข้าที่เรือนเลยนะครับ ยันศูนย์ไม่ใช่ว่าจะนิ่งเลยนะครับไม่นิ่งนะครับยันศูนย์ให้มันดูใกล้เคียงก่อนนะครับนี่ ยันเข้าไปปุ๊บเรือนมันก็จะขยับมาให้มันใกล้เคียง ปุ๊บความกลมก็จะ นิดนึงนะครับนิดนึงเดี๋ยว ทำให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวเคาะก่อน นี่ เดี๋ยวดูความกลมของเรือน นี่มันโยกมากนะครับโยกมากเลยนะครับพอเรายันศูนย์ ปึ๊บ ยันศูนย์ ความนิ่งก็จะ ใกล้เคียงมาอีกนิดนึงนะครับนิดนึง นิดนึงนะครับ ต่อไปก็จะทำการตั้ง ไม่มีอะไรครับนี่ เหล็กทั่วไปของผมเลยนะครับใช้ตั้งเรือน ยึดเข้ากับป้อมมีดแค่นั้นเอง นี่ ยึดเข้าล็อกกับป้อมมีดนะครับ เนี่ยมันก็จะสามารถหักได้งอได้นะครับ นี่ เราจะไม่ได้ตั้งปากนอกนะครับไม่ได้ตั้งปากนอกนี้นะครับตั้งด้านในๆเลยนะครับตรงที่มันยึดตำแหน่งใบนะครับ ตรงที่มันยึดตำแหน่งใบลิ้นเร่งนะครับด้านในเลยนะครับ ปึ๊บ เนี่ย ปึ๊บอันนี้มัน นั่นไปเราต้องดัดก่อน ต้องดัดผมมีอันเดียวนะครับผมมีอันเดียวเหล็กตัวนี้ก็เป็นเส้นลวดทั่วไปนี่แหละนะครับ ดัดออกดัดเข้าอย่างเงี้ยนะครับ นี่ เพราะว่ามันใช้ตั้งหลายตัวนะครับตั้งหลายตัวไม่ใช่แค่ของ110นะครับ ของเรือน CBR เรือน Forza เรือนอะไรต่างๆนะครับที่มัน ต้องจับเพียวๆเงี้ยนะครับก็เอาเหล็กตัวนี้ตั้งหมดเลยนะครับงอไปงอไม้เนี่ย โอเค ต่อกันเลยนะครับก็ตั้งศูนย์นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วก็จะใช้เทคนิคการเคาะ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 นะครับดูที่ปลายตัวนี้ก็พอ ตั้ง เนี่ยผมก็จะส่องดูจากด้านในนะครับ นี่ ผมจะส่องดูจากด้านในนี้เลยนะครับ นี่ ด้านในในเรือนเลยนะครับ ส่องส่องส่อง เดี๋ยวขออนุญาตตั้งแป๊บหนึ่งนะครับ มาดูเลยว่าผมจะตั้งนานไหม เลยนะครับ ล็อกมีดใหม่ครับ เช็คทุกอย่างให้พร้อมนะครับฐานป้อมทุกอย่างนะครับอย่าให้สถานสะเทือนนะครับล็อกให้แน่นหมดเลย นะครับ สำคัญนะครับเรือนตัวเนี้ย เป็นเรือนที่แบบ ผมไม่อยากจะพูดเท่าไหร่ แต่ว่ามันเชี่ยมันก็เชี่ยนะครับ ใส่ อะไรหล่อลื่นหน่อยนะครับ เนี่ย ผมจะกินทีละเท่านี้ประมาณ 0.5 ครับทีละนิดทีละนิดอ่ะ โอเคนะครับคลิปมันค่อนข้างยาวแล้วเดี๋ยวผมจะรีคลิปไปใกล้ๆตอนจบแล้วกันไปมาดูมุมกว้างกันบ้างนะครับทีนี้จะเก็บงานแล้วนะครับ มา เก็บงานละนะครับ วัดเช็ค ตอนนี้ 27.65 นะครับ 27.65 เป้าหมายเราคือ 28 มิล อันนี้ผมก็จะ เดิน2รอบนะครับน่าจะเดิน2รอบ ไม่งั้นก็เดินรอบเดียวไปเลยนะครับ นี่ต้องใส่ความแม่นยำหน่อยนะครับ แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมลืมจุด เดี๋ยวผมลืมจุดนะครับ ต้องมาร์กไว้หน่อย อันนี้กินรอบเดียวเลยนะครับ อันนี้การคาดเคลื่อนไป ครึ่งขีดนะครับ อีกขีดหนึ่ง อีกครึ่งขีดมันจะ28เป๊ะๆเลยนะครับแต่นี่ผม เผื่อไว้ครึ่งหนึ่งนะครับเผื่อมันเลยนะครับเพราะว่าเราก็ไม่ เครื่องกลึงเราก็ไม่ได้มาตรฐานจนเป๊ะ 100% ขนาดนั้นนะครับ แล้วเราต้องการคว้านให้มันเป๊ะนะครับเราก็มีการเผื่อนะครับ เผื่อเอานะครับเผื่อมันคลาดเคลื่อนไป นะครับ เครื่องที่เราใช้ประจำเราก็จะรู้อยู่แล้วนะครับความผิดพลาดก็จะน้อยแต่ถ้าเป็นเครื่องใหม่ๆเราก็ต้องลองทดลองกับชิ้นงานอื่นดูก่อน นี่เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องเช็คดูก่อนนะครับ มันไม่ได้เป๊ะถึงขนาดที่ว่าเราจะ ประมาทได้นะครับ เผื่อเราคว้านไปแล้วมันเสียนะครับ 27.98 ตึงๆหน่อยก็99นะครับเดี๋ยวเราลอง ยัดใบเข้าไปดูก่อน ยัดใบข้อ2ดูก่อน เผื่อมันต้อง28เป๊ะนะครับแต่ส่วนมากผมคว้านไป28 27.9โอเค น่าจะประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยวขอเก็บหน้าสัมผัสนี้ก่อน โอเคนะครับอันนี้เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้ว ขอเก็บเวอร์เนียแป๊บหนึ่งนะครับเวอร์เนียตัวโปรดเลยตัวนี้ ไม่แพงแต่แม่น แม่นสำหรับผมนะครับก็รักษาดีๆหน่อย โอเคอันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะคว้านขยายตรงปาก นะครับแม่นอยู่นะครับ แต่เดี๋ยวสนิทไม่สนิทเดี๋ยวดูท้ายคลิปอีกทีนะครับเราต้องใส่กับ แกนก่อนนะครับใส่แกนใส่อะไรให้ครบก่อนเซาะแกนใส่ แกนใบเรือนก่อนนะครับ เพราะว่าเราดูอย่างนี้มันยังไม่แม่นยำ 100% หรอก นะครับ ผมยึดปากนอกเป็นหลักนะครับ ก็หมุนไปเรื่อยดูด้วยสายตานะครับระยะห่าง โอเค นะครับเอาใกล้ๆเคียงนะครับไม่จำเป็นต้องแม่น 100% ก็ได้ตรงนี้ นะครับ ปึ๊บโอเค ต่อไปก็จะทำการคว้านแหละนะครับ ก็เปลี่ยนมีดก่อนนะครับมีดเพชรก็ใช้เก็บงาน คว้านเรือนจำเป็นต้องเงาไหมไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็น ขอแค่มันเรียบนะครับเรียบสัมผัสกับใบได้แม่นยำดีก็ พอแล้ว อันนี้ก็จะคว้านองศาแล้วนะครับ ขวนองศากี่องศานะครับขวนปากเรือน ตัวขวนปากเรือนเนี่ยขวนกี่องศามันขึ้นอยู่กับช่างนั้นๆที่เขาจะทำว่าต้องการทำ taper เท่าไหร่นะครับ taper กี่องศานะครับ มันไม่ได้เกี่ยวว่าต้องทำ เหมือนกัน ทุกเจ้านะครับ มันไม่ได้ทำเหมือนกันทุกเจ้านะครับอย่างเช่นผม ก็จะทำอยู่ที่กี่องศาผมก็จำไม่ได้เหมือนกันผม mark ไว้เอา เดี๋ยวผมวัดให้ดู ของผมใช้อยู่ที่15 องศานะครับ15 องศา90 100 100 115ครับ ผมใช้115นะ ผมจะ mark ไว้เอานะครับ mark ไว้ให้มันอยู่ในตำแหน่งเดิมเลยนะครับ เวลานั่นมันจะได้ง่ายนะครับผมจะไม่ อะไรหลายรอบ เราต้องการกว้างเท่าไหร่แล้วก็ กึงเอาได้เลยนะครับตรงนี้นะครับแล้วแต่ ความกว้างที่เราต้องการนะครับแล้วแต่เรา ปากหน้านะครับ แค่มันโฟอากาศ โอเคผมจะประมาณนี้แหละไม่เอาเยอะนะครับ อันนี้ยังไม่เช็คความสนิทของใบเลยนะครับ ไม่ใช่มั่นใจนะครับ เผื่อมันได้แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเยอะ ก็นี่เก็บงานแล้วก็เสร็จเลยนะครับแล้วก็จะไป ขยาย ตัว แกนลิ้นเร่งนะ นี่เท่านี้แหละเสร็จแล้ว โอเคเดี๋ยวไปขยายแกนใบลิ้นเร่งแล้วก็ประกอบพร้อมๆกัน นะครับ ขยาย ตัวแกนลิ้นเร่งกันนะครับก็ผมจะจับใส่ปากกาอย่างนี้เลยนะครับ บางทีก็จับใส่บนแท่นกลึงนะครับ ใช้ใบเลื่อยนะครับเนี่ยใบเลื่อยนะครับ ในการทำของผมก็ทำแบบนี้แต่ไหนแต่ไรละนะครับ หรือจะไม่ชอบเทคนิคการทำของผมก็ ทำเจ้าอื่นได้นะครับ เพราะผมทำแบบนี้งานอาจจะเซาะใบอาจจะไม่ค่อยเนียบเท่าไหร่นะครับแต่ งานเรือนผมรับประกันทุกตัวนะครับถ้าแท้ส่งมาทำผมรับประกันทุกตัวหรือซื้อขาดจากผมรับประกันทุกตัวผมไม่มีเรือนเทียมนะครับ พวกของ110ของพวกเนี้ยนะครับผมจะใช้เป็นเรือนแท้หมดเลย เพื่อที่จะได้มั่นใจนะครับ ว่าค่า TP ทุกอย่างนะครับไม่มีปัญหา ซ่อแบบนี้เลยนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ให้ใบมันเข้าได้ครับให้มันเสมอกันให้ใบเข้าได้ นี่คือเสร็จแล้วนะครับ งานผมก็ประมาณนี้เลยนะครับ28 มิลชัดเจนนะครับ